สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็นานๆจะเจอกันทีนะครับ เพราะว่า งานมัดตัวนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายก็ วันนี้พอดี มาไถข้างๆกันกับความวาดนะครับ ก็เลย มีโอกาสถ่ายให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ตัวนี้ก็มาอยู่กับพี่ใหญ่108อีกเช่นเคยนะครับ มากับงานหน้างานไถนานะครับ นาแปลงเล็กๆ หลังจากจับงานเสร็จนะครับ ก็เอาเลยครับ แปลงเล็กๆแบบนี้ก็ ต้องถอยเอานะครับ ไม่ต้องวน ถ้าวนก็เสียเวลานะครับ เกียร์ที่ไถก็ ให้3เต่านะครับ วิ่งประมาณรอบ 1,400 1,500 นะครับ ไปประมาณนี้ครับ อันนี้ดินเปียกๆหน่อยนะครับ ก็ดูเพลินดีไปอีกแบบนะครับ หลังจากฝนตกติดต่อกันมาหลายวันนะครับ ดินก็ รู้สึกจะ ชุ่มชื้นดีนะครับ ก้อนขี้ไถสาดสวยๆเลย คือแปลงนี้ถ้ามีน้ำขังหรือ ฝนตกซ้ำๆกันหลายๆวันนะครับ ก็คือลงไม่ได้นะครับรถไถ ไม่ว่าเล็กใหญ่ ติดลมแน่นอนครับ แต่นี้ชิงไถก่อนนะครับ ก่อนที่น้ำจะขัง ชอบขี้ไถมากเลยครับขี้ไถสวยมากเลย สาดดีนะครับ ทีนี้ก็ มาทักทายทุกท่านนะครับ เดี๋ยวกลัวว่าช่องจะเงียบนะครับ บ่าวนามนส่วนใหญ่จะลงแค่คลิปช็อตนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปยาวเท่าไหร่ เพราะว่าไม่มีเวลาถ่ายแล้วก็ตัดต่อนะครับ ส่วนใหญ่จะถ่ายแค่สั้นๆ นี่ครับ ถอยดึงแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ